สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม เลขตารางนะ ทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมแต่ไม่ได้จับแยกให้นะ คลิปที่ทำผิดวางวันผิดนั้นสามตัวตรงเลยครับผม ห้า เก้าแปดเต็มเต็มเลย แต่ว่าผิดก็เลยผิดนะครับผม โอ้ใครแยกซื้อก็ เต็มเต็มนะครับผม ก็มาดูงวดต่อไปเลยครับผมวันที่สองพฤษภาสองห้าหกเจ็ดเลขตาราง มีเก้ามีสองมีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่งมีห้านะ วิ่งบน บนวิ่งศูนย์นะ จับคู่ให้สามตัวศูนย์เจ็ดห้า เก้าศูนย์หนึ่ง หกศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สามนะ วิ่งล่างมีเจ็ดนะ ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ด สองเจ็ดนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับผมสูตรตารางนี้นะ ถ้าจับดีๆก็ งวดก่อนจะได้สามตัวอยู่นะ งวดก่อนจับดีๆได้สามตัวนะ แต่คลิปที่ผมทำผิดว่าออกวัน พุธนั้นเต็มๆเลยนะ ผมจับให้ ห้า เก้าแปดนะครับผม เวลาจับดีๆก็ห้า เก้าแปดเหมือนกันนะครับผม เต็มๆเลยนะครับผม งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับผม งวดนี้น่าจะเน้นศูนย์นะ ศูนย์น่าจะอยู่บนนะครับผม ข้างแรมข้างขึ้นก็มีศูนย์นะข้างแรมก็มีศูนย์ งวดนี้ศูนย์มาแรงนะครับผม จะศูนย์สามหรือศูนย์ห้า เท่านั้นแหละ บนไม่ได้จับให้เด้อให้ FC จับเอาเองนะครับผมแยกเอาเองเด้อ ไม่ได้จับสองตัวนะกลัวเลขจะเยอะไปนะ ให้ FC พิจารณาเอาเองนะครับผม ถือว่าถูกทุกงวดนะครับผมเลขตารางนะ ครับคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะ ไม่ว่าแต่เพจ เฟซบุ๊ก นะไพฑูรย์ทรงชัยนะครับผม เฟซ YouTube ก็ไพฑูรย์พารวยนะครับผม ฝากเนื้อฝากตัวกับ FC ด้วยเด้อ ถือว่ากูรูเซาะกราวนะครับผม แต่ก็พยายามคำนวณให้แม่นๆนะครับผม ครับสุดท้ายนี้ทางช่องไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้รวยให้รวยทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ